สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผู้อ่านขอนำเสนอเรื่องราวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตอนเสือ 4 องค์ ครั้นมาถึงดอนเจดีย์ลุงก็เล่าความเป็นมาตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดว่า ท่านรู้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ท่านก็ประกาศด้วยว่าท่านเป็นลูกศิษย์ แล้วท่านก็ถามว่าพวกท่านจะอยู่ที่ดอนเจดีย์หรือว่าจะไปไหน ก็บอกว่าไกลบ้านเกินไป ห่างจากที่นี่ประมาณไม่ถึงกิโล ก็ปรากฏว่ามีบ้านอยู่ การมาธุดงค์คราวนี้เป็นการฝึกครั้งแรก ต้องการไม่พบบ้านจริงๆ ถ้าไม่มีข้าวจะกินเพราะความดี ก็ให้มันตายไปเลย แล้วลุงก็เลยถามว่าพวกท่านกิเลสหมดหรือยัง ก็เลยตอบท่านว่าถ้ากิเลสหมดก็ไม่ต้องมาธุดงค์ การมาธุดงค์มาฝึกเพื่อทำลายกิเลส ไม่ใช่เป็นพระที่กิเลสหมด อย่างพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะท่านไปธุดงค์ก็เป็นการฝึกพระที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ หรือเป็นอรหันต์แล้วก็ฝึกความเป็นอยู่ในป่า เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติของพระรุ่นหลัง ลุงก็เลยบอกว่ากิเลสไม่หมด อยู่ไกลคนเกินไป ถ้าเทวดาเขาไม่เมตตาจะว่าอย่างไร ก็เลยบอกท่านว่า เรื่องการว่าเทวดานั้นไม่มี มีแต่ว่าตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อัตโนโจทยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตัวเองไว้เสมอ หรือว่าจงเตือนตนด้วยตนเอง เพราะว่าการมาก่อนที่จะมาก็ฝึกที่ป่าช้าวัดบางนมโค ไม่มีข้าวกินมา 16 วัน ต้องอาศัยข้าวที่พระบิณฑบาตกิน พอวันที่ 17 จึงตัดสินใจคิดว่า เทวดาจะให้หรือไม่ให้เป็นเรื่องของเทวดาท่านจะเมตตา แต่เราขอถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง จับผ้าพระพุทธเจ้าไว้ให้ทรงตัว เพียงเท่านี้เทวดาก็ให้กิน เมื่อมาอยู่ในป่าก็ใช้ตำราแบบนั้นก็ได้กินทุกวัน แต่บางวันที่ไปเที่ยวไกลเกิน กลับมาสว่าง ไม่ทันจะออกบิณฑบาต ก็ปรากฏว่าเทวดาท่านก็มาใส่ให้ถึงที่ ท่านเมตตาอย่างนี้ เมื่ออยู่ฝั่งตะวันออก เทวดาและนางฟ้าเมตตา มาฝั่งตะวันตก เทวดาและนางฟ้าไม่เมตตาก็ตามใจท่านจะยอมตายในป่า ลุงฟังแล้วก็มองจ้องหน้า จ้องหน้าองค์โน้นที จ้องหน้าองค์นี้ที แล้วลุงก็ถามว่าทุกท่านตัดสินใจตามนี้หรือ ก็บอกว่าตามนี้ ต่อไปท่านจ้องหน้าสององค์เพื่อนกัน ท่านลิงเล็กกับท่านลิงขาว ถามว่า ท่านสององค์นี้ปรารถนาสาวกภูมิใช่ไหม ท่านสององค์ก็ตอบว่า ใช่ ก็หันมาถามอาตมาว่า ท่านปรารถนาพุทธภูมิใช่ไหม ก็ตอบว่า ใช่ ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นท่านพุทธภูมิก็แสดงว่าเป็นหัวหน้า เพราะสาวกภูมิต้องตามหลัง แต่ว่าสาวกภูมิทั้งสององค์นี้ ผมมีความสงสัยว่า เวลานี้สามารถตัดสังคโยชน์3ได้แล้ว ในพรรษาที่2 ท่านทั้งสององค์ก็บอกว่า อาตมาไม่กล้าพยากรณ์ตัวเองอย่างนั้น มันเป็นความประมาทและทะนงตัวเกินไป ลุงก็เลยบอกว่า ผมเป็นคนช่างสังเกต เพราะอาจารย์ของผมเป็นพระอรหันต์ สังเกตว่าอาการอย่างนี้เป็นพระที่ตัดสังคโยชน์3ได้ แต่ว่าเป็นสังคโยชน์3อย่างหยาบ อย่างนี้เทวดาเมตตา สำหรับพระโพธิสัตว์ก็เช่นเดียวกัน ท่านปรารถนาพุทธภูมิ พระโพธิสัตว์นี้เทวดามีความเคารพ จึงคิดว่าเทวดาและนางฟ้าคงจะเมตตาต่อไป เลยบอกท่านว่าความดียังไม่พอ ความปรารถนามันมีอยู่ เหมือนกับคนที่ตั้งใจอยากจะเป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าเวลานี้ที่สักกระแบะมือหนึ่งก็ไม่มี ทุนสักไพหนึ่งก็ไม่มี จะถือว่าดีไม่ได้ ลุงก็บอกว่าถ้าเราพูดกันมันก็ไม่จบ เลยถามว่าคุณลุงอยากจะทราบว่าคุณลุงบ้านอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าบ้านของผมอยู่ที่บ้านดึง ถามว่าบ้านดึงที่อำเภอผักไห่มีหรือ ท่านก็ตอบว่ามี ถามว่ามันอยู่ที่ไหน ท่านก็บอกว่ามันอยู่ที่บ้านผมตั้งอยู่ เขาเรียกว่าบ้านดึง และมีผู้ใหญ่บ้านชื่ออิน ที่ผมไปผมมาที่ไหนได้ ก็เพราะท่านผู้ใหญ่บ้านอิน ท่านคุ้มครอง ไปไหนท่านก็อนุญาต ถ้าหากว่าท่านไม่อนุญาต ไม่ไป ที่ผมมานี่ก็เหมือนกัน ผมจะมาธุระที่อำเภอศรีประจัน ท่านผู้ใหญ่บ้านอิน ท่านก็บอกว่าลูกชายของท่านกับเพื่อนมาธุดงค์ที่นี่ ให้มาช่วยสงเคราะห์ พาไปที่ดอนเจดีย์ด้วย และก็นอกจากดอนเจดีย์นี้ ให้ไปที่ภูเขาชั่วคราว ภูเขาชั่วคราว ก็หมายความว่าข้างในมีธารน้ำใส มีเตียง มีตั่ง เป็นที่นั่ง เป็นที่นอนสบาย แล้วก็มีสวนดอกไม้ มีสวนหย่อม มีพุ่มไม้สว่างไสว ทางด้านทิศตะวันตก ก็มีเงื่อมภูเขา บังแสงพระอาทิตย์ที่สาดมาเวลาตอนบ่าย เมื่อฟังท่านแล้วก็คิดในใจว่าลุงนี่แปลก บ้านดึง ผู้ใหญ่บ้านชื่ออิน ก็เลยถามท่านต่อไป ก็เลยบอกกับท่านว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลุง อาตมาอยากจะไปที่ภูเขาชั่วคราว ไปพักที่นั่นให้มันมีความสุข ท่านก็บอกว่า ดูดอนเจดีย์นี่เสียก่อน ตรงนี้พระนเรศวรสร้างไว้ ข้างในมีรูปลักษณะแบบนี้ เป็นเจดีย์เล็กๆ ไม่โตนัก แต่เวลานี้รัชกาลที่ 6 ท่านสร้างคลุมไว้ ทำหลักฐานใหญ่โตมาก แล้วก็มองตามภาพ มองไปมองมา ลุงบอกว่า ถึงภูเขาชั่วคราวแล้ว เจดีย์เป็นการลองฝึกธุดงค์นะ ไม่ถึงภูเขาชั่วคราว พอท่านพูดอย่างนั้น ก็ปรากฏว่าเจดีย์ดอนเจดีย์หายไป มาถึงถ้ำ ถ้ำมีความสวยสดงดงาม ไกลจากดอนเจดีย์สักประมาณ 10 กิโล เดินดูบริเวณสนามหญ้าก็สวย ทางเดินก็ดี เป็นบริเวณที่จงกรม มีต้นไม้ใหญ่ๆ ในบริเวณกลางลาน สักประมาณ 30 ต้น เป็นที่บิณฑบาตอย่างสบายๆ มีเตียง มีตั่งเป็นที่นอน มีสระน้ำ เมื่อถึงที่นั่นเสร็จ ลุงก็บอกว่า ผมจะลากลับนะครับ ก็เลยบอกกับลุงว่า เวลากลับ อาตมาอยากจะขอให้ลุงช่วยพากลับ เพราะไอ้ทางลัดนี่จำไม่ได้เลย มาประเดี๋ยวเดียวมันก็ถึง มันแปลกใจ ท่านบอกว่าไม่น่าจะแปลกใจ ถ้าหากว่าคนบ้านดึงนำมา จะไปที่ไหนก็ตาม ใกล้หมด ถามว่าลุงชื่ออะไร จำได้ไหม ท่านถามว่า ทำไมจะจำได้หรือไม่ได้ ชื่อของผมน่ะ ถามแปลกๆ ท่านก็บอกว่า ผมชื่อวิ เป็นลูกศิษย์ของผู้ใหญ่บ้านอิน ถ้าผู้ใหญ่บ้านอินจะสร้างอะไรก็ตาม ผมเป็นช่างนะ ทำทุกอย่างได้ตามความพอใจ ผมจะทำอะไรให้ดูสักอย่างไหมล่ะ ก็บอกว่าอยากจะลองดู กลางคืนที่นี่มันมืดใช่ไหม ก็บอกว่า ใช่ ท่านมีเทียนมาหรือเปล่า บอกว่าเทียนหมดแล้ว กลางคืนก็ใช้นั่งเดาสุ่มกัน ถ้าอย่างนั้นผมจะทำเทียนให้ เทียนอันนี้ถ้ามันยังไม่มืด เทียนจะไม่ติด ถ้าอากาศมืดเมื่อไหร่ หรือแสงพระอาทิตย์หรี่ลงเมื่อไหร่ จะมีแสงเทียนปรากฏขึ้น จะสว่างทั่วบริเวณ หากว่าท่านต้องการให้เทียนดับ ท่านก็นึกว่า เทียนนี้จงดับ เทียนก็จะดับ ถ้าต้องการให้เทียนติด ก็นึกว่า เทียนนี้จงติด เทียนก็จะติด ทั้งสองคนก็มองหน้ากันว่า ลุงวินี่ แกไม่กระพริบตา ตาแจ่มใส แกจะทำเทียน ถ้าอย่างนั้น ลุงทำ คุณลุงก็บอกว่า เทียนตั้งตรงนี้นะครับ มันจะสว่างทั่วบริเวณของถ้ำ พอตกลงว่าตั้งตรงนี้ก็ดี เพียงเท่านี้ เทียนปรากฏ เป็นเทียนเฉยๆ ไม่มีไฟลุก ลุงก็บอกว่า ลองดูสิ ท่านลองนึกว่า เอ้า เทียนจงมีไฟเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ เทียนก็จะมีไฟทันที นึกว่าเทียนจงดับ เทียนก็จะดับทันที แล้วท่านบอกว่าเทียนนี่เป็นอัตโนมัติ นั่นก็หมายความว่าถ้าอากาศมันมืดจริงๆ เทียนจะสว่างขึ้นเอง โดยไม่ต้องสั่ง แล้วท่านลุงก็ลาไป การลาของท่านลุงก็เป็นของไม่แปลก แบบคนธรรมดาธรรมดา แต่ที่แปลกก็มีอยู่ว่า เวลาเดิน ลุงเดินไป 2 ถึง 3 ก้าว ลุงก็หายไปเลย พวกเราก็หันมายิ้มกัน บอกว่า นี่เราถูกต้มแล้วนะ วิ นี่หมายถึงวิษณุกรรมเทพบุตร บ้านดึง ก็คือดาวดึงส์ ผู้ใหญ่อินก็คือพระอินทร์หรือโยมพ่อ ท่านทั้งสองก็เห็นด้วย ท่านทั้งสองก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เอากันให้แน่ใจไปเลย เวลานี้เราตัดสินใจไปดาวดึงส์กันดีกว่า ไปพิสูจน์กัน ก็ตกลง เมื่อวางของเสร็จเรียบร้อย จัดที่หลับที่นอนดีแล้ว ก็ขึ้นไปนั่งเตียงคนละเตียง มันเป็นเตียงหิน แต่ว่าอ่อนนุ่ม คล้ายๆใครเอาผ้าที่นุ่มนิ่มมาปูไว้ แล้วก็อุ่น ไม่เย็นแฉะ ขึ้นนั่งเตียงปั๊บ หลับตาปุ๊บ มันก็ไม่ยาก เป็นของที่ทำจนชิน แค่เพียงนึกปั๊บ มันก็ไปปุ๊บ ไปถึงดาวดึงส์ พอเข้าไปถึง ก็ไปที่บันทุกรรมพลศิลาอาสน์ เวลานั้น บันทุกรรมพลศิลาอาสน์ว่าง ไม่มีใครเลย คิดว่าจะเข้าไปในเวชยันตวิมาน ก็ไม่น่ารัก เช้ามืดเกินไป ก็พอเห็นว่าเทวดาท่านหนึ่งเดินมา ก็แสดงความคารวะในท่าน ทักทายปราศัยท่าน ท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ท้าวโกสีกำลังสั่งงานอยู่ ประเดี๋ยวจะออกมา ท่านทราบ ท่านให้ผมมาบอกท่านว่าให้คอยประเดี๋ยว ก็เป็นอันว่าคอยอยู่ประเดี๋ยว ปรากฏท้าวโกสีสักเทวราช ท่านก็ออกมา เมื่อท่านออกมาแล้ว ท่านก็ถามว่าคุณมาธุระอะไรกัน ก็เลยบอกท่านว่า มีคุณลุงพิเศษชื่อวิอยู่บ้านดึง แต่ผู้ใหญ่บ้านชื่ออิน อาตมานี่สงสัยว่า บ้านดึงก็คือดาวดึงส์ ลุงวิก็คือวิษณุกรรมใช่ไหม โยมก็เลยบอกว่า ใช่ ท่านบอกว่า โยมเห็นว่าคุณอยู่ที่นั่นมานานแล้ว มันจำเจเกินไป ก็ควรจะย้ายที่ สถานที่ที่จะย้าย ก็ควรจะเป็นที่ศรีประจัน ฝั่งด้านตะวันตก เพราะมีอะไรดีๆมาก หลังจากนั้นท่านก็เรียกวิษณุกรรมเทพบุตรมาหา ท่านวิษณุกรรมเทพบุตรนี่ ความจริงท่านสวยมาก แต่ท่านมาในสองรูป รูปข้างหน้าก็เป็นเทวดา รูปข้างหลังก็เป็นลุง เป็นลุงวิ ท่านถามว่าจำได้ไหม ก็บอกว่าจำได้ ที่มานี่ก็สงสัย ท่านเลยบอกว่าตอนนี้ไปท่านไม่ต้องวิตกกังวล หากว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหน บอกผม นึกถึงผมก็แล้วกัน เพราะท่านท้าวโกสีสักกเทวราช ท่านอนุมัติไว้ ให้ทำทุกอย่างเพื่อท่าน เพื่อความสุข ก็เลยถามว่าการมาธุดงค์มีความสุขมันจะดีหรือ ท่านบอกว่าความสุขหรือความทุกข์มันไม่สำคัญ ให้กายสุขไว้ก่อน ใจจะได้มีความสบาย เพราะเวลานี้ยังตัดกิเลสกันไม่ได้ ถ้าร่างกายเป็นทุกข์ ความทุกข์ทางกายเกิดขึ้น กิเลสก็เลยไม่หมด มันต้องมีกายสุขพอสมควร แล้วใช้ความสุขเป็นวิปัสสนาญาณ มาเจอเทวดาสอนวิปัสสนาญาณเข้าอีกแล้ว ก็ถามว่าจะทำอย่างไร ท่านก็เลยบอกว่า อย่าลืมว่าภูเขาลูกนั้นมันเป็นภูเขาชั่วคราว คำว่าชั่วคราวมันเป็นอนิจจัง ถ้าพวกท่านกลับไปหมด ภูเขาลูกนั้นก็สลายตัวไป จะหายไป มันก็เป็นอนัตตา เพียงเท่านี้พอหรือยัง ก็บอกท่านว่า พอแล้ว เข้าใจแล้ว หลังจากนั้นก็ลากลับ กลับมาถึงที่พัก พวกเรามีความสุข เดินไปเที่ยวบริเวณเดินจงกรมบ้าง คำว่าเดินจงกรม มันไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร ญาติโยมพุทธบริษัท ก็เดินกันแบบธรรมดาธรรมดา เดินกันไป คุยกันไปก็ได้ แต่ปากก็คุยกัน แต่ใจส่วนหนึ่งก็คิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจัง เรามาอยู่ที่นี่ชั่วคราว มันก็เป็นของไม่เที่ยง ไม่ช้า เราก็กลับ เมื่อกลับแล้ว ที่นี่หายไปจากเรา ก็เป็นอนัตตา เราหายไปจากที่นี่ เราก็เป็นอนัตตา รวมความว่าการเกิดมาเป็นของไม่ดี มันต้องมีความลำบากอย่างนี้ เจ้านายที่มีความสำคัญก็คือกิเลส ถ้ากิเลสยังท่วมหัวเราเพียงใด ความสุขก็ไม่มีกับเราเพียงนั้น เดินไปก็คุยกันไป ชี้นู่นดูนี่ ก็ดูว่าต้นไม้ทุกต้นเป็นระเบียบทั้งหมด นี่อาศัยกำลังใจของวิษณุกรรมเทพบุตรองค์เดียว พอถึงเวลาค่ำก็กลับเข้าที่นอน พอเข้าที่นอนปุ๊บ ต่างคนต่างอยู่ที่นี้ไม่คุยกันแล้ว ค่ำแล้ว หน้าที่ของใครก็เป็นหน้าที่ของใคร ใครจะทำอย่างไรก็ทำไปตามชอบใจของตนเอง เวลาประมาณสักตีสอง ได้ยินเสียงโครมครามในธารน้ำไหล ในถ้ำ ทุกองค์ตื่นจากที่นอน พอลุกจากที่นอน มาดูที่ธารน้ำไหล ปรากฏว่ามีเสือ 4-5 ตัวกำลังเล่นน้ำอยู่ ก็นึกในใจว่า เจ้าเสือนี่มันเข้ามาอย่างไร ทำไมถึงเข้ามาเล่นน้ำที่นี่ มันจะเล่นแต่น้ำ หรือจะเล่นเราด้วยก็ยังไม่แน่ ก็มองไปมองมา ดูเสือ เสือก็ทำท่าเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ เล่นน้ำกันตามสบาย ทุกคนก็นั่งมองคิดในใจว่าการเกิดของคน การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ มันเป็นของไม่ดีอย่างนี้ ถ้าเราพลาดจากความเป็นคน เป็นเทวดา หรือเป็นพรหมก็ยังดี ถ้าไปเกิดในอบายภูมิ ถึงแม้จะเป็นเสือ เป็นสัตว์ที่มีอำนาจมาก ก็มีความลำบากด้วยอาหาร เวลานี้มาเล่นน้ำกันในเวลาดึก แต่ความจริงมันไม่ใช่เวลาอาบน้ำ มันเวลานอน เป็นเวลาพักผ่อนเฉพาะคน แต่เวลากลางคืน เป็นเวลาหากินของเสือ แต่เสือนี่น่าจะมีความสุข หรือมีความทุกข์ เมื่อคิดไปแล้วก็เห็นว่าเสือมีความทุกข์ เพราะเสือมีความหิว การอาบน้ำแสดงว่าเสือมีความร้อน ความร้อนมันต้องเป็นทุกข์ เมื่ออาบน้ำมีความเย็นก็เป็นความสุขชั่วคราว ถ้าขึ้นไปจากน้ำ ประเดี๋ยวก็อาจจะร้อนใหม่ แล้วก็ในที่สุดเสือนี้ก็ต้องแก่ แล้วก็ต้องตาย เช่นเดียวกับเรา เรามีสภาพเช่นเดียวกับเสือ ถ้าเวลานี้บังเอิญเสือเห็นเราเข้า เสือจะกินเรา เราก็ตามใจเสือ เราจะไม่ยอมดิ้นรนให้มันเจ็บ ให้มันเจ็บแค่เสือกัด ประเดี๋ยวมันก็ตาย เมื่อเราตายก็มีความสุข ที่ไปของเราก็คือพรหม อาตมาคิดอย่างนั้น แต่ว่ามาถามสององค์ทีหลัง สององค์ท่านบอกว่าที่ตายของท่าน ท่านตายแล้ว ไปที่ของท่านก็คือนิพพาน มีอารมณ์ต่างกัน พระโพธิสัตว์กับสาวกภูมิ มีอารมณ์ไม่เสมอกัน พระโพธิสัตว์ไม่ค่อยเข้าใจนิพพานนัก อาตมาไม่เข้าใจเลยเวลานั้น เรื่องนิพพาน แล้วก็จิตหวังนิพพานไม่มีอยู่ ต้องการอย่างเดียวคือ เป็นพระพุทธเจ้า พอคิดอย่างนั้นเสร็จ เสือก็ยังไม่เลิกเล่นน้ำ เราก็เลยนั่งสมาธิตรงนั้น คิดในใจว่าขออุทิศร่างกายให้เป็นอาหารของเสือ เสือจะได้มีความสุข ตั้งใจจับสมาธิปั๊บ จิตหลุดออกจากกายไปโน่น ไปป๋อเลย อยู่ดาวดึงส์เทวโลก โยมผู้หญิงท่านหนึ่งก็ถามว่า คุณมาทำไม ก็เลยบอกว่า ปล่อยร่างกายให้เสือมันกิน ท่านบอกว่า เสือไม่กินหรอก เสือนี่กินคนไม่ได้ ถาม ทำไมล่ะโยม ก็เสือสี่ตัวนี่ ขอโทษท่านนะ ท่านก็ยกมือไหว้ว่า เสือสี่องค์นี้คือ เสือที่หนึ่งคือ เสือหลวงพ่อปาน เสือที่สองคือ เสือหลวงพ่อสุข เสือที่สามคือเสือหลวงพ่อจง เสือที่สี่คือเสือหลวงพ่อจาด ทั้งสี่องค์นี้เป็นเพื่อนกัน มาพิสูจน์กำลังใจของคุณว่า มาที่ใหม่นี่ คุณจะกลัวหรือไม่กลัว และว่าคุณจะทำอย่างไรเมื่อเห็นเสือมาใกล้ๆ จะทำอย่างไร จะตกใจวิ่งหนีแบบไหน เวลานี้คุณตั้งใจถูกแล้ว คุณจะกลับหรือยังล่ะ ก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะลากลับ โยมก็บอกว่า กลับก็ดี ประเดี๋ยวครูอาจารย์จะได้แสดงตัว เมื่อกลับลงมาแล้ว ก็ปรากฏว่า หลวงพ่อปานแสดงองค์ก่อน จากเสือในน้ำขึ้นมา พอขึ้นจากพื้นน้ำ นั่งปั๊บ เป็นหลวงพ่อปานทันที แล้วก็หลวงพ่อจง เป็นองค์ที่สอง หลวงพ่อจาด เป็นองค์ที่สาม หลวงพ่อสุข เป็นองค์ที่สี่ แล้วก็บอกว่า ตัดสินใจอย่างนี้ก็ดีนะ อย่าลืมว่าเทวดาท่านสงเคราะห์ จงทำความดีที่เทวดาชอบใจ ถ้าหากว่าเธอสงสัยว่าเทวดาชอบใจอะไรบ้าง ให้ไปถามโยมเธอที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ถามโยมผู้ชายก็ได้ ถามโยมผู้หญิงก็ได้ พอหลวงพ่อปานพูดจบ เสียงก้องมาจากข้างนอกว่า ตามคำแนะนำที่หลวงพ่อปานสอนน่ะ ถูกต้องทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องไปถามใครอีก ก็ไม่ทราบว่าเสียงใคร แล้วก็เงียบไป แล้วท่านก็บอกว่า ท่านก็ขอกลับ หลวงพ่อมาเท่านี้ เตือนเท่านี้ จะกลับนะ จำไว้ว่า ถ้าเสือธรรมดาจะไม่เล่นน้ำในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในถ้ำ ถ้าเสือจะกินคน ต้องคนนอนที่แจ้ง เพราะเวลาจะกินคนหรือกินสัตว์ เสือจะต้องโดดคาบ แล้วก็โดดต่อไป ในถ้ำนี้โดดไม่ได้ เสือไม่เข้ามา จำไว้ให้ดี ไอ้ที่มานี่ก็จะแนะนำ เพราะเกรงว่าจะกลัวเสือ เสือจะไม่หมอบหรือคลานเข้ามาคาบลากออกไป เสือไม่ทำอย่างนั้น เวลาเสือจะกิน จะต้องโดดพับ จับได้ แล้วก็โดดออก ที่นี่ถ้ำต่ำ โดดไม่ได้ แล้วท่านก็ลากลับ เมื่อท่านลากลับเสร็จเรียบร้อย พวกเราก็กราบสถานที่ท่านนั่ง ก็จัดบริเวณที่ท่านนั่งไว้ เอาหินมาวางเรียงรายล้อมรอบ ที่ตรงนี้เราจะไม่เหยียบ จะไม่เดินเหยียบลงไป เราจะไม่นั่ง ไม่มานอนตรงนี้ เพราะเป็นที่ครูบาอาจารย์ท่านนั่งสอน ทั้งสี่องค์ หลังจากนั้นแล้วก็ต่างคนต่างตัดสินใจว่าเราจะนั่งกันตรงข้างๆนี้ เราฟังคำสอนจากหลวงพ่อปาน หลวงพ่อสี่องค์ท่านมาพร้อมกันในที่ใด เราจะนั่งตรงนี้จนกว่าจะตลอดรุ่ง เมื่อตัดสินใจเสร็จ ต่างคนต่างเข้าสมาธิ จิตอารมณ์สงัด เวลานั้นไม่เที่ยวแล้ว สงัด ตัดสินใจ จัดอารมณ์ดิ่งสุด จิตอารมณ์สว่างโพลง จนไม่รู้สึกภายนอก เขาเรียกกันว่า ฌานสี่ อารมณ์เป็นเอกัคคตาดี ตัดสินใจว่าถ้า6 โมงเช้าเมื่อไหร่ เราจะมีความรู้สึกตัว พอถึงเวลา6 โมงเช้า ก็รู้สึกตัวทันที ลืมตาขึ้นเห็นนาฬิกา6 โมงพอดี ก็หยิบบาตรขึ้นมา จะออกบิณฑบาต จะไปแขวนต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง พอถึงเวลาโผล่ออกมาจากปากถ้ำ ก็จะเจอเทวดาสองท่าน กับนางฟ้าสองท่าน วันนี้ท่านแต่งตัวเป็นเทวดา เป็นนางฟ้าชัด สวยจริงๆ อย่าลืมนะ คำว่าสวย เวลานั้นนึกไม่ได้ นึกแล้วอดข้าว ก็นึกตามความเป็นจริงว่า เป็นเทวดาก็ดี เป็นนางฟ้าก็ดี ท่านไม่มีขันธ์ห้า ท่านมีความสวยสดงดงาม สวยทั้งข้างนอก และสวยทั้งข้างใน อารมณ์ใจไม่เหมือนเรา ก็รับบาตรจากท่าน ท่านใส่บาตร และท่านใส่ดอกไม้คนละดอก แล้วท่านก็นั่งยกมือไหว้ ท่านก็ลาไป พวกเราก็กลับมากินข้าว มากินข้าวปลาเสร็จ แปรงฟันดี นั่งเจริญพระกรรมฐานไปนานแสนนาน จนกว่าจะถึงตะวันเที่ยง จึงคลายกรรมฐานออกมาพักผ่อน นอนคุยกัน พระมหาวีระถาวโร วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ฝากทุกท่านติดตามเรื่องราวในตอนต่อๆไป กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ